สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาพยากรณ์ทำนายดวงชะตาคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ในช่วงเวลาวันที่ เก้าถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะคะว่าดวงชะตาของแต่ละวันในสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ เรามาเริ่มที่วันแรกก็คือวันอาทิตย์นะคะ การงานของคนวันอาทิตย์นะคะ ถ้าเพื่อนร่วมงานของคุณเป็นเพศหญิงนะคะ ที่ให้การสนับสนุนคุณในที่ทำงานเป็นอย่างดีเนี่ย งานการของคุณจะประสบผลสำเร็จมากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือได้ไพ่เดินทางสู่ความสำเร็จนะคะ ก็คือในที่ทำงานหมายถึงว่าเพศหญิงอ่ะก็คือให้โชคสำหรับคุณให้ให้สิ่งดีๆสำหรับคุณนะคะ ส่วนการเงินนะคะ มีเรื่องมีมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ส่วนสุขภาพให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุนี่ก็คืออ่าค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบห้า พฤศจิกายนค่ะต่อไปนะคะ เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ การงานของคนวันจันทร์นะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยได้นะคะ โดยที่ไม่ขาดตกบกพร่องอะไรนะคะ มีมีมีมามีรายรับเข้ามามีรายจ่ายออกไปนะคะ ไม่ถึงกับเดือดว่าเดือดร้อนอะไรในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ถือว่าคนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ การงานดี การเงินโอเค แล้วก็สุขภาพแฮปปี้นะคะ ก็เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะคะต่อไปนะคะ เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ การงานของคนวันอังคารในสัปดาห์นี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ได้การสนับสนุนจากทุกฝ่ายเลยนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ ดีมากนะคะ ส่วนการเงินก็มีมีให้จับจ่ายใช้สอยแบบไม่ขาดมือเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะ ส่วนสุขภาพก็สุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตใจดีนะคะ การงานดี การเงินดี สุขภาพก็ดีนะคะเป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ของคนเกิดวันอังคารนะคะ ดวงชะตาของคนวันอังคารนะคะ ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆ การงานดี การเงินดี แล้วก็สุขภาพดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธนะคะ การงานของคนวันพุธในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าหนักหน่วง ไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะก็รับมือให้ดีเลยนะคะ ส่วนสุขภาพสุขอ่าขอโทษค่ะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะดีนะ ในสัปดาห์นี้ถือว่ามีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็มี มีอ่า มีใช้จ่ายนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนาะ ส่วนสุขภาพนี้สุขภาพดีนะคะ สุขภาพดี เป็นห่วงเรื่องการงานของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในสัปดาห์นี้หน่วงมาก หนักมาก จนไม่อยากจะไปไปทำงานเลยนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของดวงคนวันพุธนะคะ ในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสนะคะ การงานของคนวันพฤหัสค่อนข้างดีเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้ การเงินก็พอให้จับจ่ายใช้สอย สุขภาพก็ ถือว่าดีนะคะ การงานดี การเงินดี พอสมควรนะคะ และสุขภาพดีนะคะ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ การงานดี การเงินก็ดีพอใช้ได้นะคะ ส่วนสุขภาพก็ดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่หนัก โดนเลื่อยขาเก้าอี้แล้วนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ ค่อนข้างที่จะแย่พอสมควรนะคะ การทำงานในสัปดาห์นี้หน่วง มากนะ การเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยค่ะ สุขภาพก็ถือสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แต่การงานนะคะโดน ทรยศหักหลังหรือว่าทำให้เราได้รับความเสียหายอย่างหนักนะคะ ในสัปดาห์นี้คนวันศุกร์ต้องตั้งสตินะคะ รับมือกับเพื่อนร่วมงานนะคะ อะไรต่างๆที่เข้ามาทำให้คุณต้องเสียความรู้สึกนะคะ บางทีอาจจะทำให้แบบมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ในที่ทำงานของคุณนะคะ การงานนะคะ เป็นห่วงเรื่องการงานนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของคนที่เกิดวันศุกร์ดวงคนวันศุกร์นะคะ ในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ เป็นการทำนายคร่าวๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายวันเสาร์นะคะ ในสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ การงานของคนวันเสาร์ค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็หน่วงนะคะ ไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะ ก็ขอให้คนวันศุกร์นะคะ เตรียมรับมือปัญหานะคะ เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆนะคะ ทำให้คุณน่ะ อาจจะถึงขั้น ทะเลาะวิวาทนะคะ ก็ให้มีสตินะคะ ส่วนการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ได้พอสมควรนะ ส่วนสุขภาพก็ถือว่าสุขภาพดี เป็นห่วงคนวันเสาร์เรื่องการงานนะคะ ระวังอย่าให้เกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ให้ควบคุมสติอารมณ์ให้ดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ทำนายมาครบทั้ง เจ็ด วันแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
Tonight I won't be coming home.